รัสเซียก็ประกาศว่าจะต้องยึดแอฟดีอิฟกาเนี่ยคืนให้ได้ก่อนที่จะเลือกตั้งของปูตินก็คือเดือนหน้า คือรัสเซียยูเครนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยนะเอาง่ายๆว่างบประมาณของสหรัฐเนี่ยปกติเขาก็จะคิดกันแถวประมาณต้นมกราที่จะสนับสนุนลงมา ปีนี้ติดค้างอยู่นะครับต้องใช้เวลามีท่าทีเหมือนกับว่าจะยืดออกไปพอสมควร ก็ทำให้ตัวยูเครนเองเนี่ยเรียกว่ายุทโธปกรณ์ไม่พอหรือว่ายิ่งกระสุนปืนใหญ่ พอกระสุนของยูเครนหมดเนี่ยเขาก็ต้องพูดก่อนว่าถ้าสมมติว่าทางสหรัฐไม่ส่งความช่วยเหลือให้ไปไหนไม่ได้เลยเพราะโดนปืนใหญ่เนี่ยกดไว้ตลอดเวลาพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดอ่อนของทางยูเครนใช้เวลาไม่นานเลยนะครับไม่กี่สัปดาห์เนี่ยบุกเข้ามาเลยตอนแรกเนี่ยหยุดนิ่งเลยพอยูเครนเริ่มต้นมกราเนี่ยกระสุนหมดปั๊บเนี่ยเขารู้ละส่งกำลังหนุนเนื่องเข้ามาเลยแล้วก็โอบมาปิดล้อมปิดล้อมเล็กก่อนตอนนี้สหรัฐไม่ส่งให้ก็จบเลยทีนี้ก็ถามว่าแล้วยูเครนจะเป็นยังไงต่างคนต่างบุกคนละนิดหน่อยแล้วผัดไปผัดมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับไปปลายของช่วงฤดูร้อนปัญหาสำคัญที่สุดก็คือว่าแล้วยูเครนจะได้กระสุนจากไหนนะอันนี้เป็นปัญหาเยอรมนีเนี่ยผลิตได้ สองแสน นัดต่อปีทางสหภาพยุโรปทั้งหมดเนี่ยตกลงใจนะครับว่าจะใช้วิธีการที่ทุ่มเรียกว่าเทหมดหน้าตักเลยนำโดยเดนมาร์กจะส่งอาวุธทุกชนิดที่มีอยู่ในคลังไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะแต่ว่าเดนมาร์กประกาศว่าขอเป็นตัวนำในการส่งอาวุธทุกชนิดเท่าที่มีอยู่สงครามยูเครนก็จะยืดไปปีคือเดิมควรจะจบกลางปีนี้ไงมันไม่จบซะแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นอีกปีนึงค่อยไปดู
ค่ะ ถามถึงรัสเซียยูเครนก่อนดีกว่า ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะท่าน
คือ คือรัสเซียยูเครนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็คือเอาง่ายๆว่างบประมาณของสหรัฐเนี่ย ปกติเขาก็จะคิดกันแถวประมาณต้นมกราที่จะสนับสนุนลงมา ปีนี้ติดค้างอยู่นะครับต้องใช้เวลา แล้วก็มีมีท่าทีเหมือนกับว่าจะ ยืดออกไปพอสมควรก็ทำให้ตัวยูเครนเองเนี่ย มีเรียกว่ายุทโธปกรณ์ไม่พอหรือว่ายิ่งกระสุนปืนใหญ่ คือยูเครนเนี่ยใช้คนน้อยใช้กระสุนน้อยแล้วก็ยิงเข้าไปแบบแม่นยำเพียงแต่ว่ามันหมดไง พอมันหมดปั๊บมันก็สู้ไม่ได้ เอ่อ เอฟ ดี เอฟ ที่ เอฟ ดี อิฟกาเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ทางตะวันออกนะครับที่มัน มีช่องทางสามารถเดินทางตรงเข้าที่เมืองใหญ่ เมืองหนึ่งในสองเมืองคือลูฮันส์นะอันนี้เป็นโดเนตนะครับ มันก็สามารถจะถ้าสามารถ คือทำคือพูดถึงภูมิภาคดอนบาสทั้งหมดจะมีสองเมืองใหญ่ลูฮันข้างข้างบนแล้วก็ โดเนตข้างล่างนะครับโดเนตเนี่ยมีระยะห่างนิดเดียว ไม่ไม่กี่ร้อยกิโลนะครับจากจากจากไอ้ พื้นที่ยึดครองของทางยูเครน ยูเครนก็พยายามเจาะเข้ามาแล้วล่ะแต่ว่าก็จะมาลักษณะของการตรึงกำลังกันอยู่นะครับ ตอนนี้ตัวของ รัสเซียเองก็ประกาศว่าจะต้องยึด แอฟดีฟกาเนี่ยคืนให้ได้นะก่อนที่จะเลือกตั้งของ ปูตินก็คือเดือนหน้าดังนั้นรัสเซียก็ทุ่มกำลังทั้งหมดลง ลงมาเต็มที่ในตรงนี้นะครับหลังจากที่ก็ย้ายจากไอ้บักมุดมานะครับ ซึ่งก็อาจจะมี ในอนาคตเนี่ยก็จะไปที่ด้านเหนือสุดแล้วก็ด้านใต้ตรงที่ซาโปริเซียอันนี้ก็ต้องดูอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้กำลังอยู่ที่แอฟดีฟกาในเต็มที่นะ วิธีการของเขาก็คือใช้ ช่วงแรกก็เป็นยังเป็นรถรถรบอยู่นะครับเป็นรถถังยานเกราะก็ว่าไป แล้วก็โดนยิงเยอะโดนซุ่มเยอะนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องใช้ คือยานเกราะที่เป็นยานเกราะรบจริงๆเนี่ยไม่ค่อยมีละเหลือแต่ยานยานเกราะเบา ที่ไม่ใช่ยานเกราะโดยแท้เนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวรถถังบ้างบางบางรุ่นบางยี่ห้อบางรุ่นบาง บางปีอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวส่วนใหญ่จะเป็นฐานราบก็ใช้คำว่า คลื่นของ คลื่นของกำลังแล้วกันนะเป็นเป็นคลื่นของกำลังทหารเนี่ย บุกเข้ามาแบบไม่ไม่หยุดยั้งเมื่อตายไปอันใหม่ก็มาตายไปอันใหม่ก็มาอันนี้ก็เป็นค่านิยมนะครับของกองทัพ ทางตะวันออกทั้งทั้งรัสเซียทั้ง ทั้งจีนนะครับซึ่งเราก็พบในสงครามเวียดนามสงคราม ใน ในลาวนะครับอันนี้ก็ถือเป็นสงครามเวียดนามด้วยนะแต่เป็นพื้นที่ลาวเนี่ยทุ่งไหหินแรงต่างเนี่ยถ้าเราดูคลิปจากคนที่เขาเคยไปรบมาก็จะพบว่า มันจะมีคลื่นมนุษย์เนี่ยเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ยิงตายไปข้างหน้าข้างหลังก็มายิงตามมันไม่ไม่หมดนะจนกระทั่งบางทีคนยิงในกระสุนหมดนะครับ นี่บังเอิญว่า ช่วงนี้เนี่ยพอกระสุนของยูเครนหมดเนี่ยเขาก็ต้องพูดก่อนว่าถ้าสมมุติว่า ทางสหรัฐไม่ส่งความช่วยเหลือให้นะเขาก็ต้องประหยัดกระสุน คือถ้าใช้หมดไปจริงๆเนี่ยทีนี้รัสเซียบุกพรวดถึงเลยเขาก็ต้องประหยัดกระสุนยิงเท่าที่จำเป็น แล้วก็ชดเชยด้วยโดรนซึ่งก็ได้ผลดี ส่วนที่เป็นรถถังยานเกราะอะไรก็โดนโดรนไปเยอะแหละนะครับ แต่ว่าพอเจอคนเนี่ยมันก็ลำบากเพราะโดรนลำนึงก็คนได้แค่คนเดียวอะไรเงี้ยหรือสองสามคนมันไม่ได้เยอะอะไรมันแค่หย่อนระเบิดลงไปหรือว่าพุ่งชนเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ไม่อาณาเขตมันไม่กว้างพออย่างปืนใหญ่เนี่ยยิงขึ้นมาแล้วมันแตะอากาศระเบิดข้างบนเนี่ยก็ได้รัศมีกว้างมันก็ได้ได้คนจำนวนมากพอจะหยุดยั้งไปได้นะครับซึ่ง ซึ่งในที่อัฟดิฟกาเนี่ยเขาก็เคยหยุดยั้งไว้ได้ดีมีการรายงานของทหารรัสเซียว่า ไปไหนไม่ได้เลยเพราะโดนปืนใหญ่เนี่ยกดไว้ตลอดเวลาว่างๆก็เจอโดรนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเรื่องนี้มันผ่านไปแล้วนะครับพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดอ่อนจุดอ่อนของทางยูเครน ก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับไม่ไม่กี่สัปดาห์เนี่ย บุกเข้ามาเลยตอนแรกเนี่ยหยุดนิ่งเลยพอยูเครนเริ่มต้นมกราเนี่ยกระสุนหมดปั๊บเนี่ยเขารู้ละ ส่งกำลังหนุนเนื่องเข้ามาเลยแล้วก็โอบมาปิดล้อมปิดล้อมเล็กก่อนนะกระทั่งเหมือนก็จะจะปิดล้อมได้หมดแล้วเนี่ย แล้วก็ปิดล้อมล้อมวงกลางหน่อยทำท่าเหมือนก็จะบุกเข้ามาได้ ถ้าปิดล้อมได้หมดในฐานยูเครนอยู่ข้างในเนี่ยเสียชีวิตหมดเพราะว่าไม่มีที่จะไป ทางยูเครนก็ตัดสินใจถอนกำลังเพื่อถนอมกำลังไว้ก็พบว่าส่วนใหญ่ถอนได้หมดนะอาจจะมีหลงเหลือ หลุดหลุดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่จะถอนปลอดภัยเป็นส่วนใหญ่ออกพ้น เอฟ ดี เอฟ ไปพอถอนพ้นไปเนี่ย รัสเซียก็บุกได้เลยนะโอเคนี่ก็ถือว่าเป็นชัยชนะของรัสเซียแล้วก็ทำให้ปูตินเนี่ยไปคุยได้ตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ปูตินก็เคยสัมภาษณ์ ก่อนหน้านี้นะครับว่าเขา ยึดได้หมู่บ้านมาแล้ว ไม่หมู่บ้านยึดบ้านได้สิบเก้าหลัง อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเริ่มต้นจะยึดได้สิบเก้าหลังก่อน แล้วสุดท้ายก็ใช้กำลังในบุกเข้ามากระทั่งยึด เอฟ ดี เก้า ทั้งหมดแต่ว่า ถ้าถามว่าเมื่อเทียบกับยูเครนแล้วมันประมาณเท่าไหร่พื้นที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของของยูเครนทั้งหมดยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับแต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ ว่าตัวตัวไอ้ดอนบาสเนี่ยไม่ใช่ตัวโดเนตนี่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นไปตามที่ปูตินประกาศว่าจะต้องยึดให้ได้อายึดไปแต่ยึดไปได้หมดเลยนะครับมันมันแค่ส่วนในและส่วนกลางเท่านั้นเองไม่ถือว่าทั้งทั้งทั้งหมดของ เอฟ ดี เราก็ไม่ว่ากันนะครับ เขาอาจจะหยุดแค่นี้ก็ได้เพราะว่าถ้าบุกต่อไปเนี่ย มันอาจจะ เสียรังวัดก็ได้นะเพราะว่ามันจะเสียกำลังพลมากถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับก็มันมีภาพถ่ายนะเขาก็บันทึกไว้ว่า ตัวตั้งแต่ต้นบุกนะตั้งแต่รัสเซียเริ่มบุกเนี่ยกระทั่งหยุดเนี่ย น่าจะประมาณสักประมาณกลางปลาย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 ปีที่แล้วนะเข้าไปทางกลางเนี่ยเริ่มบุกนะครับแถวตุลากันยาตุลาเนี่ยจนถึงปัจจุบันคือเมื่อวานซืนเนี่ย เสียเสียรถรบไปนะครับของรัสเซียเนี่ยหกร้อยหกสิบหกคันหกหกหกนะฮะ แต่ว่าของยูเครนเสียไปห้าสิบเจ็ดคัน มันก็ต่างกันมากไงเกือบ ตีว่าสิบเท่าสิบเท่ากว่านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราส่วนที่ทำให้ยูเครนได้เปรียบเพราะปกติแล้วกำลังรัสเซียจะมากกว่ายูเครนหนึ่งต่อห้า แต่ถ้าถ้ายูเครนสามารถสู้ได้เกินกว่าหนึ่งต่อห้าเนี่ยแสดงว่าเขาเขาได้เปรียบ นะครับ ตอนนี้ก็หนึ่งต่อสิบถือว่าเยอะเลยนะได้เปรียบเยอะแล้วก็หนึ่งต่อสิบที่เฉพาะรถรบนะครับ ตัวทหารที่มาเนี่ยก็หมื่นกว่าคนหมื่นสามหมื่นสี่พันซึ่งถือว่าเยอะมากส่วน ส่วนยูเครนนี่ไม่เท่าไหร่ เพราะยูเครนนี่ไม่ได้ออกมารบด้วย เขาอยู่ในที่ตั้งก็อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ปล่อยโดรนออกมาแล้วก็ยิงปืนใหญ่จากที่ไหนก็ไม่รู้อะไรต่างๆเนี่ย นะมันก็เป็นความแตกต่างระหว่างของเทคโนโลยีของสองระดับ แต่ไม่ว่าจะแตกต่างอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าการหนุนเนื่องของการส่งกำลังบำรุงก็ผมเรียนให้ทราบ ทุกฝ่ายไปแล้วเนี่ยเวลา แพ้ชนะเนี่ยมันไม่อยู่ที่การบุกนะครับมันอยู่ที่ว่าการส่งกำลังบำรุงเนี่ยมันพอไหมตอนนี้สหรัฐไม่ส่งให้ก็จบเลยนะอันนี้ก็รีบมีปัญหาว่า จะมีปัญหาต่อไป ทีนี้ก็ถามว่ารัสเซียยูเครนจะเป็นยังไงนะครับ เดิมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะการคุมเชิงกันคือต่างต่างคนต่างบุกคนละนิดหน่อยแล้วผัดไปผัดมา ตั้งแต่ตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปลายของช่วงฤดูร้อนนะดูเหมือนว่ายูเครนจะบุกไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า ตัวกำลังของเขาเนี่ยคือการบุกเนี่ยต้องใช้เครื่องบิน พูดง่ายๆซึ่งเขาไม่มี นะมีก็เครื่องบินโบราณสู้ไม่ได้ รัสเซียบุกคราวนี้ใช้เครื่องบินเลยนะใช้เครื่องบินบุกมากระทั่งถูกยิงตกไปสามลำ เป็นซูสามสิบสี่สองลำซูสามสิบห้าหนึ่งลำเป็นเป็นเครื่องบินรุ่นรุ่น สี่จุดห้า เลยรุ่นทันสมัยที่สุดของรัสเซียแล้วยังตกนะ ดังนั้นก็คือมันก็เป็นความจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องบินแล้วเวลาใช้เครื่องบินบุกเข้าไปเนี่ยเขาก็จะปล่อยสิ่งที่เรียกว่าเป็นระเบิดร่อน คือเป็นระเบิดเนี่ยธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วก็ติดปีกเข้าไปแล้วก็ปล่อยให้มันร่อนไปโดยมีการ กะระยะนะครับพอรัสเซียไม่แม่นแต่ปูพรมลงไป ของทางสหรัฐที่เตรียมให้ก็เรียก เจ แดม เจ แดม นี่จะยิงแม่นเป็นจุดเลยหมายว่ายิงเข้าหน้าต่างได้เลยก็ปล่อยล่อนไป อ่าไม่เรียกว่ายิงเรียกว่าปล่อยปล่อยแล้วปล่อยให้ล่อนไปแต่ว่าบังคับวิถีได้ มันใช้ราคาแพงแต่จำเป็นนะครับอันนี้มันก็ทำให้ เราก็เห็นว่าตัวของยูเครนเขาบุกไม่ขึ้นเมื่อปลายปีแล้วไอ้กลางปีที่แล้วช่วงหน้าร้อนเนี่ยเพราะไม่มีเครื่องบิน เอฟ สิบหก แล้วก็ไม่มี เจ แดม ติดใต้ปีกไปนี่คือปัญหาของเขา แม้ว่าจะบุกทางพื้นดินได้นิดหน่อยก็ตามมันก็ไปไม่ได้เพราะรัสเซียเนี่ยวางกับระเบิดไว้เยอะไปหมดเลยนะครับจนทำให้ไปไม่ได้คือถ้ามีไอ้ระเบิดร่อนเนี่ยมันก็ปูพรมไปก็ผางทางเลยพอถางทางไปก็กำลังทหารก็บุกได้ใช่ไหมครับตอนนี้มันไม่มี เมื่อไม่มีก็จำเป็นจะต้องต้องรบด้วยกำลังภาคพื้นดินแล้วมันก็ยันกันอยู่อย่างนี้ แต่พอรัสเซียบุกมาโดยใช้กำลังทางอากาศโดยใช้ระเบิดร่อน แล้วก็ใช้กำลังคนมากๆเนี่ยบุกเข้ามาเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับ สิ่งที่ตัวยูเครน สู้ไม่ได้ก็คือปืนใหญ่ ปืนใหญ่ในปกติจะยิงเข้าไปแล้วมีแต่อากาศมีการทำร้ายเขาหยุดยั้งเนี่ย เขายูเครนต้องระมัดระวังไม่ใช้มากเกินไปเพราะว่าถ้าใช้มากเนี่ยตัวเองก็จะหมดกระสุนในช่วงหลังเพราะเราไม่แน่ใจว่าสหรัฐจะส่งแค่ไหน ดังนั้นนี่ก็เป็นเป็นเงื่อนไขที่ทำให้รัสเซียสามารถบุกได้เป็นภาพรวมจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนข้างบนเนี่ยก็บุกไปบุกมาแบบเดิมคือการคุมเชิง รัสเซียบุกได้สักสักร้อยเมตรสองร้อยเมตรหรือครึ่งกิโล ยูเครนก็ตีกลับอะไรเงี้ยทำมานานแล้วทำมาหลายรอบยูเครนเนี่ยยอมปล่อยรัสเซียบุกแล้วก็ตีกลับด้วยด้วยปืนใหญ่นะครับ ทางด้านด้านใต้เลยเนี่ยที่ซาโปริเซียเนี่ย ก็ตัวรัสเซียก็เริ่มเริ่มเริ่มบุกดูนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้เริ่มสะสมกำลังเหมือนกับ เอฟ ดี สิบเก้า เลยคือเอากำลังส่วนใหญ่มากองไว้ที่ซาโปริเซียเตรียมที่จะปิดปิดถุงที่ยูเครนเคยบุกไว้เมื่อตอนช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งคือเดนเคอร์ซอนก็คือทางยกพลขึ้นบกด้านใต้ มาทางซ้ายเลยเนี่ย ตัวของยูเครนก็ทำได้ดีนะครับ คือบุกยกพลขึ้นบกเสร็จแล้วก็ค้างอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่มีเครื่องบินมาช่วยไง มันไม่เวลาคุณจะบุกเนี่ยมันต้องมีเครื่องบินนำไม่มี ก็ได้แต่ยิงไปยิงมา แต่ก็สามารถจะซุ่มโจมตีหรือว่าทำลายยานเกราะของรัสเซียได้ตลอดเวลามันมีภาพอยู่ แล้วก็ปรากฏว่ารัสเซียใช้กำลังประมาณยี่สิบเก้ากองพันนะครับ ยูเครนกองพันเดียว ยันไม่ได้ ยันก็ใช้ปืนใหญ่นี่แหละยิงให้โดนแล้วพอรัสเซียยิงมาเนี่ยเขาจับทางว่าปืนใหญ่รัสเซียอยู่ตรงไหนก็ยิงใส่ปืนใหญ่ตรงนั้น พอรัสเซียไม่มีปืนใหญ่ปั๊บมันก็บุกไม่ได้อะไรเงี้ยก็เป็น เป็นเรื่องที่กลับไปกลับมาวนไปวนมานะครับดังนั้น ขณะนี้ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือว่า แล้วยูเครนจะได้กระสุนจากไหนนะอันนี้เป็นปัญหาสุดท้ายสุดท้ายนี่คือปืนใหญ่ ระบบป้องกันทางอากาศก็ว่าอันไปแต่ว่ารอแพ็กเกจที่ส่งมาจากสหรัฐได้ก็โอเค นี่กระสุนปืนใหญ่เนี่ยมันมีการ ดำเนินการอย่างนี้ ตัวของเยอรมนีเนี่ยผลิตได้ สองแสน นัดต่อปีนะครับ แล้วก็ทางสหภาพยุโรปทั้งหมดเนี่ย ตกลงใจนะครับว่าจะ ใช้วิธีการที่ทุ่มเรียกว่าเทหมดหน้าตักเลย นำโดยเดนมาร์กเดนมาร์กก็พูดเมื่อวานนี้นะครับก็คือจะส่งอาวุธทุกชนิดที่มีอยู่ใน ในคลังคือเดิมเนี่ยเวลาจะส่งอาวุธให้ยูเครนมักจะเป็นอาวุธที่ว่าตกรุ่นนิดนึงแล้วก็ตัวเองก็จะเก็บไว้เพื่อป้องกันตัวใช่ไหม ตอนนี้ไม่เอาละ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะแต่ว่าเดนมาร์กประกาศว่า ขอเป็นตัวนำในการส่งอาวุธทุกชนิดเท่าที่มีอยู่ อาจจะไม่ทั้งหมดเป็นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอาจจะเป็นส่วนใหญ่เนี่ย ส่งนำไปให้ยูเครน นะครับ ทางประเทศในกลุ่มบอลติกก็รู้อยู่แล้วถ้ายูเครนแพ้ในตัวเองโดนแน่นะครับพวกลัตเวีย อะไรเอสโตเนียต่างๆนี่ก็เขาเขาก็สร้างไอ้แนวป้องกันเรียบร้อยแล้วก็ส่งเตรียมส่งไอ้อาวุธต่างๆเนี่ยให้กับยูเครนเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เราก็ก็ผมก็แปลกใจอยู่ คือสหรัฐเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อวานมั้ง ก็ส่ง ส่งเงินที่ได้จากการยึดยึดทรัพย์ของชาวรัสเซียที่เป็นโอลิการ์นะครับเป็นพวกเจ้าสัวผูกขาดเนี่ย แล้วก็ มีค่าปรับเนี่ยส่งให้กับทาง เอสโตเนียมั้งนะครับประมาณ ห้าแสน ห้าแสน ดอลลาร์ ฟังดูมันเหมือนกับแปลกๆว่า สหรัฐเองเนี่ยก็หวังว่าจะ ให้ยุโรปเนี่ยสู้กับรัสเซีย ถ้าพูดอย่างนี้คือมันมันมันดูเหมือนขยายขอบเขตเกินไปกว่ายูเครนละคือแทนจะช่วยยูเครนช่วยยูเครนช่วยอยู่แล้วคงอีกสักพักคงจะออก คงจะคืนไม่ได้นะครับถ้าคืนเนี่ยคงจะโดนโดนต่อว่ามากกว่านี้แต่ว่าเหมือนกับว่าจะเตรียมให้ทางยุโรปเนี่ยสู้กับทางรัสเซียเหมือนกัน อันนี้ก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เยอรมันประกาศนะครับว่าจะเพิ่ม งบประมาณทางทหารขึ้นมาอีกสองเท่านะครับจาก สี่ล้านเหรียญสี่ล้านสี่ล้านยูโรมั้งนะครับเป็นแปดล้านยูโรนะครับที่จะเตรียม ไปจะ แปดพัน ล้านสิ สี่พันล้านเป็น แปดพัน ล้านนะครับที่จะสู้กับทางทางรัสเซีย แล้วก็มีข้อตกลงว่าจะดูแลยูเครนไปเจ็ดปี นะที่ดูแลสนับสนุนอาวุธต่างๆตอนนี้ก็ส่งอาวุธต่างๆให้เท่าที่ทำได้ เราก็ทราบอยู่แล้วว่า เยอรมันก็ผลิตได้ปีละสองแสน ทั้งสหภาพยุโรป ก็ตกลงว่าจะผลิตได้ประมาณหนึ่งล้านซึ่งน่าจะได้ปีนี้ เห็นว่าจะได้ไปไป ไปกลางๆหรือปลายปลายปีนี้หนึ่งล้านหนึ่งล้านนัด ซึ่งไม่ทันไง รัสเซียก็บุกมาแล้ว ใช่ไหม บังเอิญว่าเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันนะครับที่สหรัฐเช็กเนี่ย ก็บอกว่าเขาไปทำไงไม่รู้ว่าเขาไปเจอกระสุนปืนใหญ่อยู่ แปดแสนนัด เออไม่รู้ไปเก็บไปสมัยเก็บไปตอนไหน เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรได้ห้าแสนนัด แล้วห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้านี่ก็คือปืนของทางตะวันตกเขา แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรเนี่ยคือของของรัสเซียแบบของรัสเซียนี่อีกอีกสาม สามแสนนัด ซึ่งยูเครนมีทั้งคู่ นะก็บอกว่าอ้าวประเทศไหนจะซื้อให้ยูเครนมาเอาเลยก็เตรียมขายนะครับ ถ้าถ้าซื้อมาได้นะอาจจะเป็นอาจจะใช้เงินสหภาพยุโรปก็แล้วแต่เพราะว่าสหภาพยุโรปที่ปีนี้มันมันชะงักเนี่ยเพราะว่าทั้งสหรัฐและสหภาพยุโรปเนี่ยช้าทั้งคู่ สหรัฐเนี่ยก็ช้าจากริพับลิกันจากแนวกลุ่มของของทรัมป์เนี่ยพยายามขัดขวางเพราะว่าเขาจะไปสร้างกำแพง
อืม
ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ เขาจะไม่สนับสนุนยูเครนไม่สนับสนุนใครทั้งนั้นอ่ะก็จะไปสร้างกำแพงของเขา ส่วนสหภาพยุโรปเนี่ยโดนฮังการี ซึ่งเป็นผู้ที่สนับสนุนรัสเซียอยู่ขวาง มาตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาไม่ไม่ให้ไม่โหวตให้อ่ะหรือถ้าโหวตให้แต่ ประมาณสักปลายปลายปีที่แล้วป่านนี้ก็ได้เงินแล้วตอนนี้ไม่มีเลยไงทั้งสองแหล่งที่จะมาให้เขาสนับสนุนนี่ไม่มีเลยสองแหล่งรวมกันก็ประมาณแสนล้านล้านยูโรแสนล้านยูโรก็พออยู่ได้ใช่ไหม แสนล้านยูโรก็สามล้านล้านอะไรก็พออยู่ได้นี่ไม่มีเลย พอไม่มีเลยเนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นปัญหาใหญ่ที่ยูเครนต้องต้องช่วยตัวเองไปไม่รู้จะจะมาเมื่อไหร่แต่ถ้ามาสักสักล็อตหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่ามาต่อเนื่องเขาก็จะยิงเต็มที่ได้นะครับอันนี้มันมันมันต่างกัน เอาละแต่มันก็มันก็ชัดเจนว่าตอนนี้ ทางสหภาพยุโรปเนี่ยนอกจากจะช่วยยูเครนแล้วเนี่ยก็ยังเตรียมที่จะรบกับรัสเซียเตรียมการอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าผู้สนับสนุน ปูตินก็เยอะนะครับอย่างโปแลนด์เนี่ย คนที่เป็นชาวเกษตรกรทั้งหลายก็จะเอารถลาเนี่ยมาขวางถนน ไม่ทางตะวันตกในส่งอาวุธยุทโธภัณฑ์เนี่ยเข้าไปในในยูเครน อันนี้เขาก็เขาก็รักปูตินนะครับ ก็ต้องแล้วแต่ก็ลางเนื้อชอบลางยาก็ไม่ว่ากันแต่ว่า แนวทางต่างๆเหล่านี้มันทำให้สหภาพยุโรปเนี่ยเกิดความเสี่ยงเพราะถ้าเกิดยูเครนแพ้เนี่ยเป้าหมายต่อไปคือยุโรปอยู่แล้วนะ แม้ว่ายูเครนจะไม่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 แพ้เลยเนี่ย รัสเซียก็อาจจะเปลี่ยนเป้าไปที่สหภาพยุโรปก็ได้เราก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ตัวของอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัสเซียหมดไปเยอะแล้ว เรียกว่าไอ้ตัวที่จะใช้หลักคือรถถังกับยานเกราะ รถถังเนี่ยถือว่า ใกล้ศูนย์ละใกล้ใกล้กันหมดเกลี้ยงแล้วเหลือแต่ ที่ของเดิมมันมันถือว่าหมดไปแล้วละเหลือแต่ว่าผลิตขึ้นมาทดแทนเท่านั้นเองซึ่งก็ไม่ได้เยอะนะ เดือนละสิบยี่สิบคันเท่านั้นเองอะไรมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ตัวของ ทาง ตัวของรัสเซียเองเนี่ยเศรษฐกิจก็ตอนนี้กำลังย่ำแย่อยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะทนได้นะแต่ว่ามันมันก็ drop drop ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นี่ภาพรวมเราก็เห็นเลยว่าเอาละตอนนี้อยู่ในขั้นที่ว่ารัสเซียกำลังได้เปรียบใช่ไหม แล้วอีกสักพักหนึ่งเนี่ยสหภาพยุโรปจะมีเงินพอมาให้ได้ โดยที่ยังไม่ผ่านของสหรัฐ ก็ยังพอกล้อมแกล้มไปได้แล้วถ้าใครซื้อกระสุนจากสหรัฐเช็คไปให้ได้เนี่ยมันก็อยู่ได้สัก สามสี่ เดือน แล้วก็ประมาณกลางปีกลางปีนี้เนี่ย ถ้าลบกันอย่างอย่างนี้อัตราอย่างนี้ต่อไปการสูญเสียอัตราอย่างนี้รัสเซียจะหมดขีดความสามารถในการบุก เพราะว่าอาวุธที่อาวุธหลักในการบุกเนี่ย รถถังยานเกราะเนี่ยมันจะหมด อ่าหมดหมดความสามารถในการบุกแล้วก็จะคุมเชิงไปอย่างเงี้ยแต่แล้วผมเชื่อว่ารัสเซียขอแค่นี้ขอแค่ไปไปบุกนิดหน่อยใช้คนนี่แหละไม่ต้องใช้รถละใช้คนไปยึดไอ้ที่เขาเคยยูเครนเคยบุกแล้วเนี่ยให้มันเต็มซะ แล้วก็ขอเจรจา ขอพื้นที่นี้มา แล้วตัวเองก็ไปปรับกำลังรออีกสองสามปีค่อยบุกใหม่ อันนี้ก็น่าจะเป็นทางที่ ปูตินจะเลือกได้มากที่สุดซึ่งก็จะรับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายทั้งจีนทั้งอะไรต่างๆก็ต้องการบอกว่า สหรัฐไม่ต้องทำอะไรถ้าอยากสงครามยุติก็เพียงหยุดยุติการช่วยเหลือซึ่งมันจะเข้าทางทรัมป์พอดีไง เพียงแต่เขายุติการช่วยเหลือปั๊บเนี่ยยูเครนก็จะแพ้ภายในไม่ อ่าเป็นสักเดือนสองเดือนก็แพ้แล้วอะไรเงี้ยแต่ผมยังเชื่อว่าชาวยูเครนยังยังอยากรบอยู่นะ มันไม่ใช่ง่ายๆงั้นหรอกเพราะว่าช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ย ที่รัสเซียบุกด้วยกำลังเต็มรูปแบบมาเนี่ยยังไม่มีใครช่วยช่วยยูเครนแต่ยูเครนก็พออาวุธเท่าที่มีอยู่
ค่ะ
ที่ทางตะวันตกเคยให้ไว้เนี่ยพอสู้ได้อยู่ ดังนั้นมันก็ต้องต้องแลกกันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ดูเหมือนว่าภาพรวมๆนะครับของ ยูเครนรัสเซียมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับมันยัง ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็คงจะได้เงินจากทางสหภาพยุโรป หรือไม่ก็ซื้อกระสุนจากทางสหรัฐเช็กได้เนี่ยยูเครนก็พอจะ ผลักดันหรือยันรัสเซียไม่ได้ คืออย่าช้ากว่านี้ถ้าช้ากว่านี้มันจะไหล นะอันนี้ก็ต้องดูไปประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ แล้วถ้าเกิดมันหยุดอยู่นิ่งอยู่ได้เนี่ย อ่าโอเคละทางยูเครนก็จะจะมีสภาพที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนเงินจากสหรัฐมาไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าจะมาช้ามากกว่าที่จะอนุมัติขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วมันก็ยังเตรียมการที่จะไปไปบุกไม่ทันไง
อืม
ก็คงจะได้แต่ตั้งรับดังนั้นเนี่ยสงครามยูเครนก็จะยืดไปอีกปีหนึ่ง คือเดิมควรจะจบกลางปีนี้ไง อ่ามันไม่จบซะแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอีกปีหนึ่งแล้วค่อยไปดูอีกทีนึง
ค่ะ
ภาพรวมๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ